ท่านสาธุชนทั้งหลาย หากท่านลองพิจารณาดูให้ลึกลงไปในความรู้สึกของตนเองณขณะนี้ ลองถามใจตัวเองดูเถิดว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากวัยเด็กสู่วัยหนุ่มสาว จนล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคนหรือปัจฉิมวัย มีวันใดบ้างที่หัวใจของท่านเบาสบายอย่างแท้จริง มีวันใดบ้างที่ท่านตื่นขึ้นมาแล้ว ไร้ซึ่งความกังวล ไร้ซึ่งภาระทางความรู้สึกที่กดทับอยู่กลางอก มนุษย์เราส่วนใหญ่นั้น มักคุ้นชินกับความหนักอึ้งเสียจนหลงลืมไปว่า ความเบาสบายที่แท้จริงของจิตวิญญาณนั้นเป็นเช่นไร เปรียบเสมือนคนที่แบกก้อนหินก้อนใหญ่เดินขึ้นภูเขามาตลอดชีวิต แบกมานานเสียจนกล้ามเนื้อชาด้าน แบกมานานจนคิดว่าก้อนหินนั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ตราบใดที่ยังไม่ยอมวางลง ก็ไม่มีวันได้รู้หรอกว่า ความอิสระของการมีชีวิตอยู่นั้น รสชาติหอมหวานเพียงใด ความทุกข์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องการงาน เรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือเรื่องโรคาพยาธิ ล้วนแล้วแต่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสิ่งเหล่านั้นมีน้ำหนักในตัวมันเอง หากแต่เกิดขึ้นเพราะท่านยื่นมือเข้าไปกำมันไว้ ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจ็บมือเท่านั้น ยิ่งแบกไว้นานเท่าไหร่ ไหล่ของท่านก็ยิ่งล้ามากเท่านั้น โลกนี้ไม่ได้สร้างความทุกข์ให้กับใคร แต่ใจที่เข้าไปยึดถือเอาโลกมาเป็นของตนนั่นแหละ ที่เป็นผู้สร้างเพลิงเผาผลาญตัวเอง เหมือนคนที่กำถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ แล้วร้องตะโกนบอกใครต่อใครว่าร้อนเหลือเกิน ช่วยด้วย ทรมานเหลือเกิน แต่เมื่อมีคนบอกให้ทิ้งหรือวางลง ท่านกลับส่ายหน้าปฏิเสธ ด้วยความกลัวว่าถ้าทิ้งถ่านก้อนนั้นไปแล้ว มือของท่านจะว่างเปล่า กลัวจะสูญเสียความเป็นเจ้าของ ทั้งๆที่สิ่งที่ครอบครองอยู่นั้น มีแต่ความเร่าร้อนแผดเผา นี่คือความหลงผิดที่ปิดบังดวงตาเห็นธรรมของสรรพสัตว์ ท่านจงตั้งใจฟังต่อจากนี้เถิด เพื่อไขปริศนาแห่งความหนักอึ้งในใจว่า เหตุใดเราจึงควรปล่อยวาง และการปล่อยวางที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธองค์นั้น จะนำพาจิตวิญญาณของท่านไปสู่อิสรภาพได้อย่างไร เมื่อเราพิจารณาตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ความยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าอุปทานนั้น คือรากเหง้าของความหนักทั้งมวลในสังสารวัฏ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบขันธ์ทั้งห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ว่าเป็นดั่งภาระอันหนักอึ้ง และบุคคลผู้แบกภาระนั้นไว้ คือผู้ที่ต้องทนทุกข์ตลอดกาล คำว่าปล่อยวางในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงการทิ้งขว้างหน้าที่การงาน ไม่ใช่การกลายเป็นคนเกียจคร้าน ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวหรือสังคม อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการปฏิบัติธรรมคือการหนีปัญหา การปล่อยวางที่แท้จริง คือการทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ แต่ไม่ยึดถือผลของมันมาเป็นตัวเราหรือของเรา คือการทำจิตให้ว่างจากการปรุงแต่งว่าสิ่งนี้คือฉัน สิ่งนี้คือของฉัน ลองจินตนาการดูว่า หากท่านกวาดบ้านด้วยจิตที่คิดว่า บ้านนี้ของฉันต้องสะอาดที่สุด ใครทำสกปรกฉันจะโกรธ การกวาดบ้านนั้นจะเต็มไปด้วยความเครียดและความกดดัน แต่หากท่านกวาดบ้านด้วยจิตที่รู้หน้าที่ว่า สิ่งนี้ควรทำเพื่อเกิดสุขลักษณะ เมื่อกวาดเสร็จก็จบลงตรงนั้น ใจท่านจะเบาสบาย ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร นี่คือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความรับผิดชอบกับการยึดติด ความทุกข์ของคนเราไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราไม่มี แต่เกิดจากสิ่งที่เรามี และพยายามจะรักษามันไว้ให้อยู่ในสภาพเดิมตลอดไป ซึ่งเป็นความพยายามที่ฝืนกฎธรรมชาติอย่างที่สุด กฎไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา คือความจริงแท้ที่สุดในจักรวาลที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงพ้น การที่เราพยายามจะฝืนให้สิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยน หรือพยายามจะบงการสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นั่นแหละคือสาเหตุของน้ำตาและความคับแค้นใจ ท่านลองมองไปที่ร่างกายของท่านเองดูสิ ร่างกายที่ท่านเฝ้าทนุถนอม บำรุงบำเรอด้วยอาหารดีๆ เสื้อผ้าสวยๆ เครื่องสำอางราคาแพง ท่านสั่งให้มันหยุดแก่ได้หรือไม่ ท่านห้ามผมไม่ให้งอก ห้ามผิวหนังไม่ให้เหี่ยวย่น ห้ามอวัยวะภายในไม่ให้เสื่อมถอยได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ เพราะร่างกายนี้สักแต่ว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติ ยืมเขามาใช้ชั่วคราว ดิน น้ำ ลม ไฟ มาประชุมรวมกัน สุดท้ายก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ หากใจท่านยังยึดมั่นว่านี่คือกายของฉัน เมื่อความแก่ ความเจ็บ หรือความตายมาเยือน ท่านย่อมทุรนทุราย แต่หากท่านเจริญปัญญาเห็นความจริงแล้ว วางความยึดมั่นในกายลงเสียได้ มองเห็นมันเป็นเพียงเครื่องอาศัย เหมือนรถยนต์ที่ยืมขับ เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนเจ้าของ แม้ร่างกายจะเจ็บป่วยไปตามธรรมดา แต่ใจท่านจะยังผ่องใสเป็นปกติ ไม่กระเพื่อมไหวไปกับสังขารที่ร่วงโรย การปล่อยวางยังมีอีกมิติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเรื่องร่างกาย นั่นคือการปล่อยวางอดีตและอนาคต ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูว่า เวลาที่ท่านทุกข์ใจ ส่วนใหญ่มันคือเรื่องที่จบไปแล้ว หรือเรื่องที่ยังมาไม่ถึงมิใช่หรือ คนจำนวนมากแบกเอาซากศพของอดีตขึ้นบ่า แบกเอาคำด่าว่าของคนเมื่อ 10 ปีก่อน แบกเอาความผิดพลาดที่แก้ไขไม่ได้ แบกเอาความน้อยใจในวัยเด็ก เดินโซซัดโซเซมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งที่เหตุการณ์เหล่านั้นดับสลายไปนานแล้ว แต่ใจท่านกลับหยิบฉายหนังม้วนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อทิ่มแทงตัวเอง นี่คือการไม่ปล่อยวางอดีต ส่วนอนาคตนั้นเล่าก็คือภาพลวงตาที่เราปรุงแต่งขึ้นเองด้วยความกลัว ความกังวลว่าจะมีเงินใช้ไหม ลูกจะเป็นอย่างไร สุขภาพจะแย่ไหม การกังวลล่วงหน้าไม่ได้ช่วยให้เหตุการณ์ดีขึ้น รังแต่จะบั่นทอนพลังชีวิตในปัจจุบันขณะ การปล่อยวางจึงหมายถึงการพาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกในวินาทีนี้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่างมีสติ เมื่อเหตุดี ผลย่อมดีเองโดยอัตโนมัติ วาง อีกประการที่สำคัญ และทำได้ยากที่สุด คือการปล่อยวางทิฏฐิมานะ หรือตัวกูของกู ความรู้สึกว่าตัวเราเก่ง ตัวเราดี ตัวเราสำคัญกว่าผู้อื่น ความอยากให้โลกหมุนรอบตัวเรา ความเจ็บใจเมื่อมีคนมาดูถูกหรือขัดใจ สิ่งเหล่านี้คืออีโก้หรืออัตตา ที่เหมือนกำแพงหนาทึบ ขังเราไว้ในคุกมืด เวลาที่มีคนนินทาว่าร้าย หากท่านไม่มีตัวตนรับไว้ คำนินทานั้นก็เป็นเพียงลมที่พัดผ่านหูแล้วสลายไป แต่เมื่อใดที่ท่านเอาตัวฉันเข้าไปรับว่า มันด่าฉัน เมื่อนั้นลูกศรแห่งวาจาย่อมปักทะลุหัวใจ เกิดความโกรธแค้น อาฆาตพยาบาท ไฟบรรลัยกัลป์จึงลุกโชนขึ้นเผาไหม้จิตใจ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราพิจารณาความว่างเปล่าของสรรพสิ่ง เหมือนเรามองเห็นพยับแดด หรือเห็นเงาในกระจก มันมีรูปร่าง แต่มันจับต้องไม่ได้ อารมณ์ทั้งหลาย ความสุข ความทุกข์ คำชม คำด่าก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรให้ยึดถือเอาเป็นเจ้าของได้จริง การฝึกใจให้ปล่อยวาง จึงเหมือนการฝึกคลายงำมือที่กำแน่นมานาน ลองค่อยๆแบมือออกทีละนิ้ว นิ้วแรกคือการยอมรับความจริง นิ้วที่สองคือการมองเห็นโทษของการยึดติด นิ้วที่สามคือการเข้าใจกฎธรรมชาติ นิ้วที่สี่คือการให้อภัยผู้อื่นและตนเอง และนิ้วที่ห้าคือการปล่อยใจให้เป็นอิสระ เมื่อมือแบออก สิ่งที่อยู่ในมือนั้นย่อมร่วงหล่นลงพื้น ความเบาสบายย่อมเกิดขึ้นทันตาเห็น จงจำไว้ว่า ทุกข์มีไว้ให้เห็น มิได้มีไว้ให้เป็น เรามีหน้าที่เป็นเพียงผู้ดูสภาวะต่างๆ ที่ไหลผ่านเข้ามาในจิต เหมือนนั่งดูสายน้ำที่ไหลผ่านหน้าบ้าน จะมีขอนไม้ ขยะ หรือดอกไม้ลอยผ่านมา ก็เพียงแค่รับรู้แล้วปล่อยให้มันไหลผ่านไป หากเรากระโดดลงไปในน้ำเพื่อจะเก็บทุกอย่างเอาไว้ เราย่อมจมน้ำตาย ในที่สุด การปล่อยวางจึงไม่ใช่ความเฉยเมยแบบคนไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว แต่คือความสงบเย็นด้วยปัญญา คือรู้เท่าทันทุกอย่าง ยิ้มรับความเปลี่ยนแปลงได้ และดำรงตนอยู่ท่ามกลางพายุอารมณ์ได้อย่างสงบนิ่งเหมือนภูผาหินที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม แม้การปล่อยวางจะฟังดูง่ายในการพูดหรือการฟัง แต่ในการปฏิบัติจริงนั้น ต้องอาศัยสติที่ฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง เปรียบเหมือนนักกายกรรมที่ไต่ลวดสลิง ต้องมีการทรงตัวที่ดีตลอดเวลา สติต้องระลึกรู้เท่าทันทันทีที่จิตเริ่มเข้าไปเกาะเกี่ยวอารมณ์ ทันทีที่เริ่มปรุงแต่งความไม่พอใจ ให้รู้ทันแล้วตัดวงจรนั้นเสีย เหมือนไฟที่เพิ่งเริ่มลุกไหม้ เพียงน้ำขันเดียวก็ดับได้ แต่หากปล่อยให้ลุกโชนเผาบ้านไปทั้งหลัง การดับย่อมยากลำบากแสนสาหัส ฉะนั้นแล้ว การปล่อยวางจึงเป็นกระบวนการที่ต้องทำเนืองๆ ทำสม่ำเสมอ จนกระทั่งจิตเกิดความชินชาต่อกิเลส เกิดความเบื่อหน่ายในการแบกหาม จนจิตสลัดคืนทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติ กลับคืนสู่ความว่าง สว่าง สงบ อันเป็นสภาวะเดิมแท้ของจิตประภัสสรที่ไม่มีฝุ่นละอองแห่งความยึดมั่นถือมั่นเข้ามาแปะเปื้อนอีกต่อไป สุดท้ายนี้ อยากจะฝากข้อคิดเตือนใจ แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติว่า วันเวลานั้นกลืนกินสรรพสัตว์ไปพร้อมกับตัวมันเอง ความตายไม่ได้มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า มันไม่ได้เลือกว่าท่านจะเด็กหรือท่านจะชรา ไม่ได้สนว่าท่านจะรวยล้นฟ้าหรือยากจนเข็ญใจ ไม่ได้รอกระทั่งท่านพร้อมหรือจัดการภาระทางโลกเสร็จสิ้น เมื่อมัจจุราชมาถึง ทุกอย่างที่ท่านกำแน่นไว้ในมือต้องร่วงหล่นทั้งหมด เงินทองในบัญชีที่สะสมมาตลอดชีวิต แม้แต่บาทเดียวก็เอาติดตัวไปไม่ได้ เสื้อผ้า เครื่องประดับ บ้านที่ท่านหวงแหน ลูกหลานที่ท่านรักดั่งดวงใจ สามีภรรยาที่เคยเคียงข้าง สุดท้ายท่านต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้ข้างหลัง แล้วเดินทางต่อเพียงลำพัง ด้วยดวงจิตที่ตนสั่งสมมา หากท่านไม่เริ่มฝึกปล่อยวางเสียแต่วันนี้ ตอนที่ท่านยังมีลมหายใจ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ท่านจะไปรอฝึกเอาตอนไหน จะไปรอปล่อยวางตอนนอนพะงาบพะงาบอยู่ในห้อง ICU ที่เต็มไปด้วยสายระโยงระยาง ด้วยความเจ็บปวดทรมาน ด้วยความหวาดกลัวต่อความตาย ถึงเวลานั้น จิตที่เคยชินกับการยึดติด ผูกพัน ห่วงหน้าพะวงหลัง จะไม่สามารถสงบลงได้เลย จิตสุดท้ายก่อนดับจิตมีความสำคัญยิ่งนัก หากจิตเศร้าหมอง ขุ่นมัวด้วยความห่วงหาอาลัย คติภพเบื้องหน้าย่อมเป็นทุคติภูมิ แต่หากจิตผ่องใส ปล่อยวางได้หมดจด สุคติภูมิย่อมเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทในชีวิต อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งว่า เดี๋ยวก่อน ไว้แก่แล้วค่อยเข้าวัด ไว้ลูกโตก่อนค่อยปฏิบัติธรรม เพราะเดี๋ยวก่อนคือพญามารที่ขัดขวางความเจริญของจิตวิญญาณ ความหนักในใจของท่าน ไม่มีใครมาช่วยแบกแทนได้ และไม่มีใครมาช่วยยกออกได้ พระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้ชี้ทาง แต่เท้าที่จะต้องก้าวเดินออกจากกองไฟแห่งความทุกข์นั้น คือเท้าของท่านเอง จงถามตัวเองทุกวันก่อนเข้านอนเถิดว่า วันนี้เราปล่อยวางอะไรได้บ้างแล้วหรือยัง หรือเราเพียงแค่เก็บขยะอารมณ์มาเพิ่มอีกหนึ่งวัน หากวันนี้โกรธใคร ก็จงรีบวางลงเสีย หากวันนี้ห่วงกังวลสิ่งใด ก็จงวางใจเป็นกลางเสีย ฝึกตายก่อนตาย ฝึกสละออกวันละเล็กละน้อย เหมือนการฝึกทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกจากเรือน ยิ่งทิ้ง ห้องใจยิ่งโล่ง ยิ่งสละ ยิ่งได้คืน คือความสงบสุขที่เงินทองซื้อไม่ได้ โปรดระลึกเสมอว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการสนองตัณหา แต่เกิดจากการดับตัณหา ความเบาไม่ได้เกิดจากการมีสิ่งของที่เบา แต่เกิดจากใจที่ไม่แบก จงทำตัวเหมือนนกที่บินในอากาศ ไร้ร่องรอย ไม่ยึดถืออากาศเป็นของตน เพียงแค่ใช้อาศัยบินผ่านไป อย่าทำตัวเหมือนหนอนที่ชอนไชจมอยู่ในสิ่งเน่าเหม็น การเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากนัก การได้พบพระพุทธศาสนานั้นยากยิ่งกว่า บัดนี้ท่านได้โอกาสทองนั้นแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปด้วยความหลงเพลิดเพลินกับของเล่นชั่วคราวในโลกสมมุตินี้เลย จงตื่นรู้ จงเบิกบาน จงปล่อย และจงวาง เพื่อที่สักวันหนึ่ง เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง ท่านจะยิ้มรับมันได้อย่างผู้ชนะ ผู้ที่ใช้ชนะเหนือใจตนเอง ผู้ที่วางภาระทั้งปวงลงแล้วอย่างสิ้นเชิง ดับเย็น สนิทเชื้อ ไม่เหลือ ความเร่าร้อนอีกต่อไป เจริญพร